ฮะ แกจะหาทางติดต่อกับยุทธภพ
ใช่ ตอนนี้ฉีเซินโดนควันสลบล่วงไปแล้ว เราต้องหาทางส่งหวังอี้เทียนกลับไปช่วยเขา
เรน นี่ แกเป็นห่วงคนในนิยายเหรอ
ลิน นั่นอะไร
เออ เขาก็ เป็นคนเหมือนกันเราอะเนาะ
อืม นี่แก เมื่อคืนนะ ฉันนั่งอ่านหนังสือจนหมดห้องสมุดแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องติดต่อกับฝั่งโน้นยังไงอะ คงต้องถามหวังอี้เทียนแหละ
โอ้เดี๋ยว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 แล้วถ้าแกติดต่อกับฝั่งนู้นได้จริงๆ แกจะส่งพี่เทียนกลับไปเลยเหรอ
เออ ก็เขาจะหายดีแล้วเปล่า นี่ลิน ตอนนี้ ที่บ้านเขาตามตัวเขาให้วุ่นเลย แล้วเพื่อนเขาก็กำลังเดือดร้อน เขาก็ควรต้องกลับไปได้แล้ว
อาหารปลอดภัยดีแม่นางทั้งสองมากินเถอะ ทำไมเจ้าถึงวางยาตัวเองได้ทุกวัน
อะไร นี่น้ำปลาพริกน้ำส้มพริกไทย
อาหารพวกนี้ปรุงมาแล้วเจ้าปรุงเพิ่มเข้าไปตับไตล้วนทำงานหนัก
จริง กินจืดยืดชีวิตกรมอนามัยเขาก็บอกอยู่
อร่อยแล้วตายเร็วก็ช่างฉัน
มันยังทำให้แก่ก่อนวัย แค่นี้เจ้ายังบ่น หากเจ้าต้องกินอาหารของฉีเซินเจ้าคงต้องร้องไห้
เขากินอะไรหรอ
ข้าว ผักต้ม เต้าหู้ น้ำบริสุทธิ์ น้ำชาเล็กน้อย ไม่กินเนื้อสัตว์และไม่ดื่มสุรา
เขากินแบบนี้ทุกวันเหรอ โห super clean
ไงล่ะหมอ คนที่ดีกว่าแกก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มี
คุณหวัง พอพูดถึงฉีเซินอะ ฉันมีเรื่องไม่ค่อยดีจะบอกคุณ
ฝากติดตามชมละครดวงใจจอมกระบี่ ดูสดออนไลน์ดูย้อนหลังฟรีได้ทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวค่ะ